Toyota Hilux เป็นรถกระบะระดับตำนานที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในประเทศไทยและทั่วโลก และสำหรับผู้ชมของช่อง The Story Hub วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ Toyota Hilux ในมุมมองที่ลึกขึ้นทางด้านการออกแบบสมรรถนะความทนทาน และเหตุผลว่าทำไมรถกระบะรุ่นนี้จึงยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของผู้ใช้งานหลากหลายกลุ่ม ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Hilux โดดเด่นด้วยความแข็งแกร่งและดุดัน เส้นสายตัวรถถูกออกแบบให้ดูบึกบึน สื่อถึงความพร้อมลุยในทุกสภาพเส้นทาง กระจังหน้าขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกทรงพลัง ไฟหน้าแบบเลดให้ความสว่างชัดเจน และทันสมัยกันชนหน้าดูแข็งแรงพร้อมรองรับการใช้งานหนักไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองทางไกล หรือเส้นทางออฟโรดตัวรถถูกยกสูงในระดับที่เหมาะสม ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับผ่านถนนขรุขระหรือพื้นที่น้ำท่วมขัง ภายในห้องโดยสารของ Toyota Hilux ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและการใช้งานจริง วัสดุภายในมีความทนทานแต่ยังคงให้ความรู้สึกพรีเมียมในรุ่นใหม่ๆเบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี ลดความเมื่อยล้าเมื่อต้องขับขี่เป็นเวลานาน แผงคอนโซลจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเป็นระเบียบใช้งานง่ายหน้าจอระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ทำให้การใช้งานระบบนำทางเพลงและการสื่อสารสะดวกยิ่งขึ้น จุดเด่นสำคัญของ Toyota Hilux คือสมรรถนะของเครื่องยนต์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึด ถึกทนมีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ให้พละกำลังเหมาะกับการใช้งานทั้งเชิงพาณิชย์และการใช้งานส่วนตัว แรงบิดดีเหมาะสำหรับการบรรทุกหนักการลากจูง และการขับในสภาพถนนที่ท้าทายระบบช่วงล่างถูกพัฒนาให้รองรับน้ำหนักได้ดี ขณะเดียวกันยังให้ความนุ่มนวลเมื่อต้องขับบนถนนทั่วไป ทำให้ Hilux เป็นรถกระบะที่ขับสบายกว่าที่หลายคนคาดคิด ระบบขับเคลื่อนของ Toyota Hilux โดยเฉพาะรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อช่วยเพิ่มความมั่นใจในการลุยเส้นทางออฟโรด ไม่ว่าจะเป็นทางดินโคลนทรายหรือทางชันระบบควบคุมการทรงตัวและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมรถได้ง่ายขึ้น แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากสำหรับคนที่ต้องใช้งานในพื้นที่ทุรกันดาร Hilux ถือเป็นเพื่อนคู่ใจที่ไว้ใจได้ ด้านความปลอดภัย Toyota Hilux ให้ความสำคัญอย่างมากมาพร้อมระบบความปลอดภัยมาตรฐานและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัย เช่นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรกระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวและถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งเทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มความอุ่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ไม่ว่าจะใช้รถในชีวิตประจำวันหรือเดินทางไกล อีกหนึ่งเหตุผลที่ Toyota Hilux ได้รับความนิยมอย่างยาวนานคือความคุ้มค่าในการใช้งานรถรุ่นนี้มีค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูง อะไหล่หาง่ายและมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ ความทนทานของตัวรถทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนานหลายปีโดยไม่ต้องกังวลมากนัก นอกจากนี้ราคาขายต่อของ Hilux ยังอยู่ในระดับที่ดีถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับผู้ซื้อ Toyota Hilux ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะสำหรับการทำงานเท่านั้น แต่ยังเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ชอบการเดินทาง ท่องเที่ยวและกิจกรรมกลางแจ้งพื้นที่กระบะด้านหลังสามารถปรับแต่งได้หลากหลาย ไม่ว่าจะใส่อุปกรณ์แคมปิ้งจักรยานหรืออุปกรณ์ทำงานทำให้รถคันเดียวตอบโจทย์ได้หลายบทบาท สำหรับตลาดประเทศไทย Toyota Hilux ถือเป็นรถที่เข้าใจผู้ใช้งานอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรผู้ประกอบการหรือคนทำงานในเมืองรถรุ่นนี้สามารถปรับตัวเข้ากับทุกไลฟ์สไตล์ได้อย่างลงตัว ความแข็งแกร่งผสานกับความสะดวกสบายและเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทำให้ Hilux ยังคงเป็นผู้นำในตลาดรถกระบะอย่างแท้จริง สรุปแล้ว Toyota Hilux คือรถกระบะที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วด้วยกาลเวลา เป็นสัญลักษณ์ของความทนทานความเชื่อถือได้และความคุ้มค่าหากคุณกำลังมองหารถกระบะที่พร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ Toyota Hilux คือคำตอบที่ไม่ทำให้ผิดหวัง และนี่คือเรื่องราวของรถกระบะระดับตำนาน ที่ The Story Hub ภูมิใจนำเสนอให้คุณได้รับชม